สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้พามาเบิ่งพี่น้อง หว่านห่างๆ เออแล้วมันจะแตกกอ <laughs> มันสิแตกกอจากโมงจากยามนี่ พี่น้องเบิ่ง ยามใดมันสิแตกกอนี่ แล้วพี่น้องคิดดูแล้วสภาพนี้มันสิแตกกอให้บ่นี่ <laughs> น้ำก็บ่มี เบิ่ง ตัวใดเข้าตัวใดหญ้า โอ้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยผมถึงสิบอกว่า สำหรับใครที่เฮ็ดนาปีแรกนะทำนาปีแรกที่ยังไม่รู้นะ ว่าเอ้ยเฮ็ดนาหว่านต้องหว่านห่างๆเพื่อเพื่อที่อะไรเพื่อให้มันจะแตกกอนะคือพี่น้อง นี่แหละผมยกตัวอย่างให้เบิ่งนะมันมัน มันนาหว่านนาหว่านข้าวแห้งนะพี่น้อง คือภาคอีสานน่ะเราควบคุมน้ำไม่ได้เฮากะบ่ได้เด้ จักน้ำมันสิมาตอนใด แม่นบ่ จักน้ำมันสิมาตอนใดจักน้ำมันสิมาจักโมงจักโมงจักยาม บางปีน่ะมันแล้ง บางปีน่ะฝนมันมาเร็วคือ เราไม่ไม่สามารถ คำนวณได้หรือไม่สามารถกะได้เป๊ะนะ เออแม่นบ่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสภาพอากาศในปัจจุบันนี่พี่น้อง คือมันมันอะไรมันเอาแน่เอานอนบ่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นมันมันเมื่อมันเกิดความบ่แน่นอนเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องคิดใหม่พี่น้องคิดเบิ่งดีๆพิจารณาเบิ่งดีๆ เออบ่แม่นว่าคิดไม่ใช่ว่าเฮ็ดนานี่พี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดนาปีเดียวแล้วมันสิมันสิมันสิรู้ทุกอย่างบ่แม่นเดะพี่น้องผมเฮ็ดนามาสิบกว่าปีนี่ผมก็ เรียนรู้ไปทุกๆปีนะพี่น้องอืมแต่ผมนี่สิสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาเฮ็ดนานี่ ผมสิสังเกตว่าผลที่มันเกิดความเสียหายมันเสียหายหายจากอิหยัง ข้าวนี่มันตายจากอิหยังเออหลักๆก็ข้าวมันตายจากอะไรล่ะความแล้งบ้างอืมแล้วก็เมล็ดพันธุ์นี่หนูกินบ้าง มดกินบ้างแม่นบ่ เพลี้ยกินบ้างบางปีฝนมันดีเออฝนมันดีน้ำมันมาเร็วเออเฮ็ดให้ข้าวนี่ สมบูรณ์ และใบมันเฟื้อยกันมันเฟื้อกันแม่นบ่มันเฮ็ดให้เพลี้ยมันลงแต่ว่าบางปีนี่ มันแล้งเออถ้าเราหว่านห่างนี่ ข้าวมันก็ตาย บางเทื่อแมงจีซอนกิน บางปีน่ะพี่น้องบางปีเนี่ยเราว่าเราหว่านถี่แล้วนะเออแต่ว่าน้ำดันมาเร็วพอน้ำมาเร็วปุ๊บนี่ หอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่กินบ้าง ปู กะปูนี่กินข้าวบ้างเฮ็ดให้มันบางไปอีกแม่นบ่ คือผมสิบอกเลย ใครที่มีแนวคิดว่า ข้าวแตกกอข้าวแตกกอนะ คือข้าวคุณจะแตกกอได้นี่ ดิน ดินของเจ้าน่ะมันมันมันต้องดีไงพี่น้อง แต่มันตรงกันข้ามอะการทำการเฮ็ดนาหรือว่าการไอ้ปลูกข้าวนี่ ดินที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวนะ ดินมันดินมันสิไม่ต้องดีมากเลยพี่น้อง ดินมันบ่ต้องดีมาก เออ แนวใดดินไม่ต้องดีมาก ก็คือดินที่ทำให้ข้าวนี่ แตกกอได้ประมาณกลางๆนั่นแหละ เออ มันมันสิข้าวมันสิบ่แตกกอแบบเวอร์วังอลังการ เออ ถ้าข้าวที่แตกกอเร็วแบบเวอร์วังอลังการอันนั้นน่ะ คือดินของคุณมันมันดีเกินไปแล้ว แบบนั้นมันดีเกินไปแล้ว เออ มันสิส่งผลเสียกับเมล็ดข้าวเด้พี่น้อง เออ คือดินนาใครที่มันดีเกินไปนี่ ข้าวมันสิบ่ค่อยได้เดะ ข้าวมันสิตายยอดหมด ตายรวงหมด ยอดขาวหมด นี่นี่ผมให้เบิ่ง เบิ่ง ไสข้าวไสหญ้า อันนี้ต้นข้าว ไสต้นข้าวอีก นี่ ไส อันนี้ต้นข้าว แล้วพี่น้องคิดดูนะ หญ้ามันเบียด นี่ หญ้ามันเบียดต้นข้าวแบบเนี้ย แล้วต้นข้าวมันจะเอาเวลาที่ไหนมาแตกกอ เพราะว่าหลัง เพราะว่าก่อนมันสิแตกกอนี่หญ้ามัน หญ้ามันขึ้นแหย่กันหมดแล้ว เห็นบ่ หญ้ามันขึ้นแหย่ก่อนแล้ว เออ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่มีเวลาที่จะแตกกอดอกพี่น้อง เออ แล้วอีกอย่างนะ เบิ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ไอ้สิบสี่ สิบสี่ไอ้กรกฎา เห็นบ่ น้ำก็ยังไม่มี น้ำยังบ่มี เป็นแนวใดบัดนี้ หญ้าก็ขึ้น หญ้ามันก็ขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ พอหญ้ามันขึ้นนี่ มันก็จะไปเบียดกับต้นข้าว มันสิไปเบียดกับต้นข้าว อืม แม่นบ่ คือจั่งแบบนี้นะ แบบนี้มันก็ยังห่างอยู่นะ ผมว่ามันยังห่างอยู่ หว่านห่างอยู่แบบนี้นี่ เออ เพราะฉะนั้นนะผมอยากให้พี่น้องเปลี่ยนแนวคิดพี่น้อง อยากให้พี่น้องนะเปลี่ยนแนวคิด เออ ที่บอกว่าหว่านห่างๆเดี๋ยวมันสิแตกกอ พี่น้องเบิ่ง มันมีแต่หญ้ากับข้าว มันข้าวปนในหญ้า หญ้าปนในข้าวเด้พี่น้อง เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ผมจึงทายยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับพี่น้องที่คิดว่าข้าวมันสิแตกกอนี่เบิ่ง เบิ่งนี่ เบิ่งตัวอย่าง นี่ ตัวนี้มันแตกกอนี่ มันแตกกอสามกอ ซ้ำนี่ ที่เหลือหญ้าพวกนี้มันก็ไม่ให้แตกแล้วบัดนี้ หญ้าพวกนี้มันก็แย่งกินปุ๋ยแล้ว พอมันแย่งกินปุ๋ยเขามันสิหาสารอาหารมาจากไส นี่มันแตกกอมันก็แตกซ้ำนี่แหละ นี่เห็นบ่แตกซ้ำนี่แหละ แล้วพื้นที่ช่องว่างนี่ คือพี่น้องอย่าไปหวังว่า ข้าวนาหว่านนี่มันสิแตกกอแบบระเบิดเวอร์วังอลังการแบบฝ่ามือจางแบบนั้น อย่าไปหวังอย่าไปคิดพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าดิน ดินนาในปัจจุบันนี้นะ มันไม่มีการปรับปรุง อืม คือมันทำนามากี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วนะเออชาวนามือใหม่สำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งทำนาเนี่ย ผมบอกเลยให้หว่านเกือบๆจะถี่เลย เออยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ไปเลย หรือไม่ คิดง่ายๆหนึ่งกระสอบยูเรียเย็บ ต่อสองไร่ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง ลองเบิงพี่น้องเออแต่สำหรับใครที่ ลองผิดปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็แก้ตัวใหม่พี่น้อง เพราะว่าถ้าแบบนี้เนี่ย โอ้ยนี่ ผมว่ามันมันห่างโพด เออแต่ถ้ามันแตกกอมันก็พอดี แต่แบบนี้มันคงบ่แตกกอพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่ เนี่ย มันสิแตกกอมันก็แตกกอแบบนี้แหละ มันก็ไปไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าหญ้าพวกนี้มันขึ้นแล้ว เพราะว่าหญ้าซุมนี้มันขึ้นมาเบียดแล้ว มันไม่ให้แตกกอแล้ว อืมแม่นบ่แต่ถ้าหญ้าพวกนี้มันมันไม่ขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแตกกออยู่ อืม แต่พี่น้องเบิ่งในสภาพปัจจุบันไงพี่น้อง ดูสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันนะว่า เฮ้ย คุณหว่าน พฤษภา มิถุนา น้ำมันไม่มีไงพี่น้อง น้ำมันไม่มี น้ำมันมาบ้าง แห้งบ้าง มาบ้าง แห้งบ้างแบบนี้ มันเป็นตัวออยหญ้าเลยบัดนี้ เออ แล้วทั้งหญ้าทั้งข้าวมันขึ้นพร้อมกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ หว่านข้าวอย่าหวังว่าให้มันแตกกอพี่น้อง อืม คิดเอาแบบนี้แล้วกัน ต้นมากก็รวงมาก เอาแบบนี้ เอาเปอร์เซ็นต์แบบนี้ดีกว่า ดีกว่าเราจะไปรอว่าเฮ้ย รอให้มันแตกกอคือเรา ทำไมต้องรอลุ้นให้มันแตกกอด้วย สู้เราหว่านถี่ไปเลยแบบนั้นไม่ได้หรอ แม่นบ่หว่านถี่ให้มันแบบระยะที่มันพอดีพอดีไปเลยเนี่ยเออ จะได้ไม่ต้องลุ้น จะได้ไม่ต้องมาเหนื่อย จะได้ไม่ต้องมาซ่อม แม่นบ่อันนี้ต้องอะไรแบบ โอ้ ต้องรอลุ้นให้มันแตกกอ ทั้งๆที่ทำนานะมันไม่ควรจะลุ้นซะเลยซ้ำเออ มันเราควรจะวางแพลนไว้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย เออ เพราะฉะนั้นพี่น้องคิดใหม่เด้อ สำหรับใครที่บอกว่าสิให้มันแตกกอนี่ <laughs> เบิ่ง มันสิแตกกอกี่โมง เบิ่งมีแต่หญ้าป่าหญ้าในป่าข้าว ป่าข้าวในป่าหญ้า ฮะโอเค พี่น้องไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อผม อืมลองทำดูแล้วกัน อืมปีหนึ่งหว่านที ปีหนึ่งหว่านห่าง อืมปีหนึ่งหว่านเกือบเกือบจะทีไอ้ปีหนึ่ง หว่านพอดีเออลองเบิ่งสักสามปีสี่ปีซ้อนๆ เออว่าหว่านขนาดไหน มันสิพอดี อืมโอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเล่าสู่กันฟังพี่น้อง